ไฟทอปธาราเนี่ย ที่ ตั้งแต่เริ่มไลฟ์มาเนี่ยผมจะพูดคำว่าเชื้อไฟทอปธาราแต่ผมจะไม่พูดคำว่าเชื้อรา ไฟทอปธาราผมไม่พูดคำว่าเชื้อราไฟทอปธาราเลยนะผมพูดคำว่าเชื้อไฟทอปธาราเพราะว่า งานวิจัยรุ่นใหม่งานศึกษาค้นคว้ารุ่นใหม่ๆเขาจะระบุมาแล้วว่าเชื้อไฟทอปธาราไม่ใช่เชื้อรา แต่เชื้อไฟทอปธาราเป็น นี่ เขาใช้คำว่า fungus-like หมายความว่าเชื้อคล้ายรา เพราะฉะนั้นเนี่ยคำนิยามใหม่ของเชื้อไฟทอปธาราเราต้องบอกว่ามันคือจุลินทรีย์หรือเชื้อก่อโรคที่มีลักษณะเป็นเชื้อคล้ายรา fungus like ออกเสียงให้เต็ม like มีคนบอกมาว่าภาพและเสียงชัดครับ ต้องชัดแหละลงทุนขนาดนี้นะครับปรับเปลี่ยนห้องใหม่เปลี่ยนฉากใหม่เปลี่ยนไฟเปลี่ยนโอ้โหเปลี่ยนเยอะเลยรอบนี้ลงทุนพอสมควรคือ ใช้เงินทำงานอ่ะ ได้ตังค์ไม่ได้ตังค์ว่ากันอีกเรื่องนึงแต่ว่าเอาเอาเงินทำงานก่อนโอเค ทีนี้กลับมาเรื่องของเชื้อไฟทอปธาราเหมือนเดิมคำว่าเชื้อไฟทอปธาราเมื่อกี้นี้บอกไปแล้วว่ามันเป็นเชื้อคล้ายรานะครับแล้วก็ถ้าเรามาดูตรง หัวข้อด้านบนสุดผมเขียนว่าความผันแปรในไม่ไม่ใช่ผมเขียนอันนี้เป็นงานวิจัยเป็นงานวิจัยของอาจารย์อมรรัตน์ผู้ไพบูลย์ ท่านทำงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของความผันแปรในเชื้อไฟทอปธาราปรามิโอราในทุเรียน ถึงลักษณะรูปร่างแล้วก็แบบการผสมนะครับเราไม่ต้องไปดูรายละเอียดในนี้มากแต่หัวใจสำคัญมันคือคำตรงนี้คำสามคำนี้คือความผันแปรนะครับคำว่าความผันแปรของเชื้อไฟทอปธาราปรามิโอราในที่นี้เนี่ยจะหมายความว่าเชื้อไฟทอปธารามีความผันแปรเปลี่ยนแปลงมีความไม่แน่นอน ค่อนข้างสูง อธิบายแบบนี้เนาะ คือช่วงก่อนเนี่ยเรามีเรื่องของภาวะไวรัสโควิด ทีนี้เราก็จะเห็นแล้วว่าช่วงโควิดเมื่อสี่ปีห้าปีที่แล้วเนี่ยตอนที่โควิดออกมาใหม่ๆช่วงหกเดือนแรก หนึ่งปีแรกเนี่ย เราก็จะได้ยินคำว่าไวรัสโควิด แล้วก็อาจจะมีเชื้อสายพันธุ์ย่อยของไวรัสโควิดออกมาบ้างนิดหน่อยพอเข้าสู่ปีสอง สาม สี่เราจะพบกับคำว่าเชื้อไวรัสโควิดสายพันธุ์ย่อยตรึดมาเลยเป็นตับมาเลยคือมีไม่รู้กี่เชื้อสามเดือนห้าเดือนอ่ะพบใหม่อีกแล้วเชื้อสายพันธุ์ย่อยพบใหม่อีกแล้วเดี๋ยวไปพบที่อังกฤษเดี๋ยวไปพบที่แอฟริกาพบที่โซนยุโรปที่จีนที่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยคือพบสายพันธุ์ย่อยของเชื้อไวรัสโควิดเยอะมาก ทีนี้คำว่าความผันแปรของเชื้อไฟทอปธอร่าเนี่ยแบบนั้นเลยครับ เช่น เชื้อไฟทอปธอร่าปามิโวราเนี่ยถ้าเปรียบเทียบเป็นคนเนาะอย่างผมเนี่ยชื่อธีรศักดิ์นามสกุลชูเชิด ไฟทอปธอร่าเนี่ยก็เหมือนกับนามสกุลน่ะชูเชิด ปามิโวราเนี่ยก็เหมือนชื่อจริงของผมอะคือธีรศักดิ์ ทีนี้มันจะมีสายพันธุ์ย่อยเหมือนไวรัสโควิดอะมันก็อาจจะเป็นธีรศักดิ์ชูเชิด dot ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์สอง ธีรศักดิ์ศูนย์ธีรศักดิ์ชูเชิดศูนย์ศูนย์สองธีรศักดิ์ชูเชิดศูนย์ศูนย์สามธีรศักดิ์ชูเชิดศูนย์ศูนย์สี่สำหรับเชื้อไฟทอปธอร่าปามิโวราก็จะเป็นอารมณ์นี้เหมือนกันทีนี้ไอ้แต่ละเชื้อเนี่ยให้เอาอ่าไอ้เขาเรียกว่าสายพันธุ์ย่อยเนาะให้เอาไปเทียบกับไวรัสโควิดเลย คือตอนไวรัสโควิดมาแล้วเขาก็จะบอกว่าถ้าเป็นสายพันธุ์ย่อยนี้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 ต้องเป็น วัคซีนตัวนี้ถึงจะโอเคถ้าเป็นวัคซีนตัวนี้ไม่อยู่ไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นถ้าเอามาเทียบกับเชื้อไฟทอปธอร่าก็หมายความว่า ถ้าเป็นสายพันธุ์ย่อยนี้ ยาตัวนี้ใช้กับไฟท็อปตัวนี้ไม่ได้นะยาตัวนี้ใช้กับไฟท็อปตัวนี้ไม่ได้นะ ถ้าไฟท็อปตัวนี้ต้องเป็นยาตัวนี้เท่านั้นนะ จะเป็นแบบนั้นครับมันจะเป็นแบบนั้น มันมีเรื่องเล่าตอนที่ไปทำงานวิจัยเรื่องไฟทอปธอร่าโดยการ list รายการยาไปให้อาจารย์เขาทำเนี่ยทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัวคืออขอโทษตรงนี้เลย นะครับหลายๆงานโดยเฉพาะงานที่ไปประชุมที่อำเภอท่าศาลาที่มวลัยลักษณ์นะครับของบริษัทตาเจ็ตเนี่ยแล้วก็ที่มแม่โจ้ระแมนะครับที่จังหวัดชุมพรของตาเจ็ตเหมือนกันนะครับ วันนั้นผมไปเล่าเรื่องนี้แหละ แต่เล่าคร่าวๆเนาะ แล้วไปบอกว่าผมส่งยาไปให้อาจารย์ทดสอบประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง ตัวประมาณนี้ผมแต่พอจะมาไลฟ์วันนี้ผมเมื่อเช้าก็เลยเตรียมเอกสารพอเตรียมเอกสารปุ๊บอ้าว มันยี่สิบสี่ตัวไม่ใช่ยี่สิบแปดถึงสามสิบมันแค่ยี่สิบสี่ตัวเนาะอ่ะประมาณนี้ทีนี้ ไอ้ช่วงที่ผมทำงานวิจัยกับทางทีมงานของอาจารย์ที่มหาลัยแห่งหนึ่งทางภาคเหนือเนี่ย ก็จะมีการประชุมคุยกันหาแนวทางในการทำงานวิจัยร่วมกันความต้องการของผมคืออะไรอาจารย์ทำได้ยังไงเรามีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันก่อนที่จะเริ่มงานวิจัยทีนี้ในช่วงของการเริ่มต้นคุยกันในช่วงของการประชุมกันเนี่ยอาจารย์ก็จะเล่าให้ฟังว่ามีประเทศอยู่ประเทศหนึ่งประเทศในเอเชียเรานี่แหละเขาคิดค้นพันธุ์พริก ขึ้นมาสี่สายพันธุ์เป็นพริกนะขึ้นมาสี่สายพันธุ์แล้วเขาการันตีว่าพริกสี่สายพันธุ์นี้เนี่ยเป็นพริกที่ทนต่อโรครากเน่าโคนเน่าที่เกิดจากเชื้อไฟทอปธอร่าได้ดีสุดๆของสี่สายพันธุ์นี้นะครับเสร็จแล้วเขาก็นำเข้าเอามาทดสอบอาจารย์ที่อยู่ในทีมงานที่จะทำทดสอบกับผมเนี่ยหนึ่งท่านที่อยู่ในนั้นเนี่ยก็มีโอกาสได้ไปทำงานวิจัยนี้ร่วมกันกับประเทศนั้นนะครับก็ไปทำทดสอบปลูกพริกสี่สายพันธุ์เนี่ยที่จังหวัดตากปรากฏว่าไอ้พริกสี่สายพันธุ์ที่บริษัทนั้นมั่นใจนักมั่นใจหนาพอมาอยู่เมืองไทยปั๊บ เฮี้ยน นะครับเรียบร้อยหมดต้องพับเสื่อกลับบ้านนะครับซึ่งที่อาจารย์เขาเล่าให้ฟังเนี่ยเพราะว่าอาจารย์เขาสื่อเรื่องของความผันแปรของเชื้อไฟทอปธารา พออาจารย์เล่าให้ฟังปุ๊บผมก็เลยไปค้นข้อมูลต่อก็เลยได้เอกสารพวกนี้จากของอาจารย์อมรรัตน์ผู้ไพบูลย์เนี่ยเข้ามาเอามาอ่านเอามาอ้างอิงอะไรเพิ่มเติมนะครับเพราะฉะนั้นก็จะบอกแค่ว่าเชื้อไฟทอปธาราไม่ใช่ว่าคำแนะนำยาเมื่อสมัยก่อนสมัยเก่ามันจะใช้ได้เสมอไป สมมตินะส่วนที่จังหวัดจันทบุรีบอกว่าใช้ยา A ได้ผลดีแล้วไปแนะนำให้เพื่อนหรือพี่น้องกันก็ตามที่อยู่ที่สุราษฎร์ใช้ยา A เหมือนกันปรากฏว่าที่สุราษฎร์ใช้ไม่ได้ผล ไม่ได้บอกว่ายา A ไม่ดีแต่กำลังจะบอกว่ามันเป็นเรื่องของความผันแปรของเชื้อไฟทอปธาราซึ่งนามสกุลย่อยหรือสายพันธุ์ย่อยที่จังหวัดจันทบุรีกับที่จังหวัดสุราษฎร์อาจจะไม่เหมือนกันอาจจะคนละเชื้อ เหมือนกับเคสที่ผมมีขายบางตัวคือสั่งมาจากมหาลัย มอเกษตรนี่พูดได้ สั่งมาจากมหาลัยมอเกษตรเขาจะมีทำเชื้อ บี เอส ก็คือ Bacillus subtilis เนี่ยก็จะมีออกมาทั้งหมดสามสายพันธุ์ก็จะเป็น บี เอส เบอร์หนึ่ง บี เอส เบอร์สอง บี เอส เบอร์สามซึ่งไอ้คำว่า บี เอส เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเนี่ยหมายความว่ามันเป็นสายพันธุ์ย่อยน่าจะเป็นสายพันธุ์ย่อยที่มีความแตกต่างกันทีนี้ในเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเนี่ยในซองที่ระบุเนี่ยเขาก็จะระบุว่าเบอร์หนึ่งได้โรคอะไรใช้ทำอะไรได้บ้างเบอร์สองก็ทำอะไรได้บ้างใช้กับโรคอะไรบ้างเบอร์สามก็จะใช้กับอะไรได้บ้างคือเขาจะแบ่งออกเป็นสามเบอร์เลยแล้วแต่ละอย่างที่คอมเมนต์มาหรือแนะนำบนบนซองเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันเลยถ้าสมมติเบอร์หนึ่งบอกว่าใช้กับโรคแบคทีเรียพวกโรคแคนเกอร์ได้เขาก็จะแนะนำแค่แบคทีเรียหรือโรคแคนเกอร์ เบอร์สองอาจจะเป็นโรครากเน่าโคนเน่าที่เกิดจากพวกเชื้อรากลุ่มเชื้อราต่างๆอย่างเงี้ยส่วนเบอร์สามก็จะบอกว่าเป็นกลุ่มเชื้อราที่เข้าทำลายที่ใบทำให้เกิดโรคใบจุดใบไหม้แบบนี้เลยนะครับเพราะว่า สายพันธุ์ย่อยแต่ละสายพันธุ์ก็จะมีความเด่นกับโรคต่างๆไม่เหมือนกันซึ่งก็จะเปรียบได้เหมือนกับพวกความผันแปรของเชื้อไฟทอปธาราพามิโอราด้วยนะครับก็จะประมาณนี้แหละ นะครับทีนี้จะมาสู่ส่วนที่ผมไปทำงานวิจัย กับมหาลัยแห่งหนึ่งที่ภาคเหนือนะครับผมไม่ได้เอาชื่องานวิจัยมาเต็มๆนะครับคือผมเขียนให้มันตัวใหญ่เพื่อให้ทุกคนหาอ่านง่ายอะไรง่ายนะครับเขียนย่อๆสั้นๆงานวิจัยนี้เนี่ยเป็นการค้นหาหรือทดสอบสารกำจัดเชื้อคล้ายราไฟทอปธารานะครับซึ่งเราในงานวิจัยนี้เราไม่ได้ระบุว่ามันเป็นไฟทอปธาราปามิโวราหรือเปล่าแต่ก็คาดว่าน่าจะเป็นไฟทอปธารา ปามิโวรานั่นแหละนะครับทีนี้เราไม่ได้ไปศึกษาลึกขนาดนั้นว่าไอ้เชื้อที่เรามาทดสอบเนี่ยมันเป็น ไฟทอปธาราปามิโวราหรือเปล่าแต่เราศึกษาแบบนี้ครับ ซึ่งใครๆก็จะทำแบบนี้เพราะว่าต้นทุนในการทำงานวิจัยมันถูกคือไม่ต้องไปนั่งแยกว่าโอ้ไอเชื้อนี้มันเป็นชื่อสกุลมันเป็นไฟทอปธาร่าชื่อตัวมันเป็นปามิโมล่าหรือเปล่าเหมือนที่ผมอธิบายมาเมื่อสักครู่นี้เหมือนชื่อผมอะชื่อตัวคือธีรศักดิ์ชื่อสกุลคือชูเชิดอย่างเงี้ยนะครับทีนี้มาดูจานก้อนกลมๆฝั่งซ้ายแรกสุดแล้วก็จะมีเป็นสีขาวๆกระจายกระจายกระจายออกไอ้สีขาวที่กระจายกระจายออกนี่คือเชื้อไฟทอปธาร่านะครับ เมื่อเราเลี้ยงเชื้อในจานแบบนี้เนี่ย ตรงกลางเราจะเห็นตรงที่เป็นแต้มสีแดงๆที่ผมจิ้มอยู่ตรงนี้เนี่ย มันจะเป็นจุดที่เราเอาเชื้อไฟทอปธาร่าไป drop ไว้ในจานเพจซึ่งในจานเพจเนี่ยก็จะมีตัววุ้น วุ้นที่เรากินกันทั่วๆไปนี่แหละครับมีมันปกติจะใช้มันฝรั่งแต่งานวิจัยนี้จะใช้เป็นตัวสับปะรด แล้วก็จะมีน้ำตาลกลูโคสคำถามว่าทำไมไม่ใช้มันฝรั่งคำตอบก็คือว่าถ้าเราเลี้ยงด้วยมันฝรั่งเชื้อไฟทอปธาร่ามันไม่โต มันต้องเปลี่ยนไปเป็นตัวสับปะรดซึ่งมีทำคลิปสั้นๆออกไปแล้วนะครับก็ก็ต้องเลยใช้เป็นสับปะรดนะครับแล้ว drop เชื้อไปแล้วเชื้อก็จะเจริญเติบโตก็จะเป็นประมาณนี้ ทีนี้ถ้วยกลางหรือจานกลางก็รูปร่างคล้ายๆกันนะครับหมายความว่าการเจริญเติบโตของเชื้อเนี่ยคล้ายๆกันทั้งจานซ้ายจานกลางแล้วก็จานขวาเราเรียกการเจริญที่แผ่ออกมาเป็นแบบนี้ถ้าเรามองไปตรงๆมันจะมีความรู้สึกเหมือนเราดูกลีบดอกกุหลาบเวลามองกลีบกุหลาบจากด้านบนลงไปเนี่ยมันจะคล้ายกลีบดอกกุหลาบนี่คือลักษณะการเจริญเติบโตของเชื้อไฟทอปธอร่ามันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับทีนี้จานซ้ายสุดจานกลางแล้วก็จานขวาสุดมันจะเป็นคนละ เขาเรียกว่า เชื้อไฟทอปธอร่าที่เราเอามามันคนละ คนละจุดกันนะครับจานซ้ายสุดเนี่ยเราเอามาจาก ต้นทุเรียนชะนีพันชะนีที่ติดเชื้อไฟทอปธอร่าจานกลางเนี่ยเป็นกระดุมเราใช้สัญลักษณ์ตัวย่อเป็นตัว D เนาะแล้วก็ตัว M เราใช้สัญลักษณ์เป็นตัวย่อเป็นของหมอนทองคือสายพันธุ์หมอนทองเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำงานวิจัยเราไม่ได้ไปใช้ต้นทุนอะไรสูงมากที่จะไปศึกษาถึงระดับที่ว่าไอเชื้อไฟทอปธอร่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นเชื้ออะไรกันแน่หรือมีสายพันธุ์ย่อยอะไรเนี่ยยิ่งยิ่งยิ่งไม่ทำใหญ่เลยเพราะว่าต้นทุนค่อนข้างสูงมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยจานซ้ายจานกลางจานขวา ในงานวิจัยหรือเวลาใครก็ตามที่ไปอ่านเอกสารงานวิจัยต่างๆเขาจะใช้คำว่า isolate isolate ที่หนึ่งก็คือจานซ้าย isolate ที่สองจานกลาง isolate ที่สามก็เป็นจานขวาอย่างนี้เป็นต้นทีนี้เพื่อให้ง่ายสำหรับเราเราก็จะใช้เป็นคำว่าตัว C ตัว D ตัว M C ย่อมาจาก isolate ที่หนึ่งเชื้อไฟทอปธอร่าที่มาจากทุเรียนสายพันธุ์ชะนีที่ติดเชื้อจานกลางก็จะเป็นต้นสายพันธุ์กระดุมที่ติดเชื้อไฟทอปธอร่าแล้วก็ต้นขวาสุดก็จะเป็นต้นทุเรียนที่ติดเชื้อไฟทอปธอร่าเป็นพันธุ์หมอนทองประมาณนี้การทำงานวิจัยมันจะต้องมีสมมติฐานเนาะเพื่อที่จะหาคำตอบ นะครับเพราะฉะนั้นสมมติฐานแรกของงานวิจัยนี้คือเรื่องของความผันแปรของเชื้อไฟทอปธารานะครับอันที่สองคือชนิดของสารป้องกันกำจัดโรคพืชซึ่งในงานวิจัยนี้ผมก็คัดเลือกสารหรือยาราที่คิดว่าน่าจะมีประสิทธิภาพหรือเป็นยาราที่ใครๆก็แนะนำกันหรือใครๆก็บอกกันหรือใครๆก็โฆษณากันเอาไปทำทำการทดสอบ โดยในนั้นเนี่ยที่ list ไปให้อาจารย์อ่ะมันมีมันมีครบแล้วที่เขาพูดกันว่ามันใช้กับเชื้อไฟทอปธาราได้มันมีครบแล้วแต่มันจะมียาอยู่ตัวสองตัวที่ผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยแม้ยาตัวนี้มันไม่มีคำแนะนำในเชื้อไฟทอปธาราแต่มันน่าทดสอบก็ลองเอาไปทดสอบดูก็ส่งให้อาจารย์ก็จะได้สารมาทั้งหมดยี่สิบสี่ตัววันนี้ก็จะไล่ชื่อสารให้ครบทุกตัว ให้ครบทุกเปอร์เซ็นต์สารด้วยที่ส่งไปรวมถึงอัตราการใช้ แล้วก็ไปดูกันเองแล้วกันว่าสารนี้เป็นตัวอะไรยังไงนะครับผมไม่ได้พูดถึงแบรนด์หรือโฆษณายาตัวไหนนะ ย้ำอีกนิดนึงว่าตอนที่ส่งยาไปทั้งยี่สิบสี่ตัวด้วยความที่ตอนนั้นผมทำทำในฐานะบริษัทยา แต่ยาที่ส่งไปให้อาจารย์ทุกขวดจะเป็นอารมณ์คล้ายๆสมมติอย่างนี้เราเขียน Black Earth ใช่ไหมผมลอกฉลาก Black Earth ออก ให้เหลือแค่เป็นตัวเปล่าๆแล้วก็เขียน ปากกาไปให้ว่านี่คือยาอะไรเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ อัตราที่ผมต้องการทดสอบส่งไปให้อาจารย์ดูว่านี่คือยาอะไรอารมณ์ก็ประมาณนี้โอ้นี้อันนี้ ต้องขอขอบคุณเลยนะครับไคโนยาแมลงกลุ่ม สิบสอง เอ นะครับเป็นสารไดอะเฟนไทยูรอนแอบมาโฆษณาอีกแล้ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอส ซี ตัวนี้ที่คราวก่อนผมทำคลิปออกไปแล้วก็เอามาพูดถึงนะครับว่ามันได้ค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไร ได้แมลงค่อนข้างกว้างมันไม่ใช่ มันไม่ใช่แค่ว่าได้เฉพาะไรอย่างเดียวเหมือนกับยากลุ่ม สิบสอง กลุ่ม สิบสอง ตัวอื่นเช่นเฟนบูทาตินออกไซด์หรือว่าจะเป็นตัวโพพาไกนะครับซึ่งมันได้ทั้งเพี้ยไฟหนอนโอ้ได้แมลงหลากหลายมากนะครับปรากฏว่าโหอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยมีคนเข้ามาคุยกับผมเรื่องไคโน่ค่อนข้างค่อนข้างโอเคนะแล้วก็สัปดาห์นี้ไคโน่มีจำหน่ายแล้วนะครับที่ร้าน คือจะบอกแค่นี้ว่าสมมติเป็นขวดอย่างเงี้ยตอนนั้นที่อยู่บริษัทนะก็ลอกฉลากออกลอกฉลากไคโน่นี่ออกเลยแล้วก็เขียน เขียนป้ายติดไปว่าเป็นสารอะไรแล้วก็ส่งไปให้อาจารย์พร้อมกับอัตราแนะนำจัดห้องใหม่อะไรมันก็อยู่ใกล้ไม้ใกล้มือไปหมดตอนนี้ก็หยิบจับง่ายนี่มีของเล่นตัวนี้ด้วยนี่ นะครับอันนี้เป็นโครงร่างของเซลล์ เซลล์พืชเซลล์พืชนะครับมันก็จะเป็นเหลี่ยมๆอย่างเงี้ยประมาณนี้ไว้วันหลังค่อยมาคุยกันโอเคเดี๋ยวเข้าเรื่องของเราต่อสมมุติฐานข้อที่สามของเราก็คือระดับความเข้มข้นของสารป้องกันกำจัดโรคพืชเนี่ยมันมีผลต่อความสามารถในการกำจัดเชื้อหรือป้องกันเชื้อหรือเปล่าตรงชนิดของสารเนี่ยเรามีทั้งหมดยี่สิบสี่สาร ข้อสามเนี่ยมันจะมีสามระดับการทดลองของอัตราการใช้ยาหรือความเข้มข้นของยานะครับซึ่งเดี๋ยวจะอธิบายต่อไปนะครับอันนี้เป็นแผนผังภาพรวมของการทดลองเนาะ ก็อย่างที่บอกถ้าเป็นตัว C ก็คือเชื้อไฟทอปธอร่าที่เก็บมาจากต้นทุเรียนพันธุ์ชะนี แล้วถ้าเป็นตัว D ก็เก็บเชื้อไฟทอปธอร่ามาจากต้นทุเรียนสายพันธุ์กระดุม แล้วก็ตัว M จะเป็นเชื้อไฟทอปธอร่าที่เก็บมาจากต้นพันธุ์สายพันธุ์หมอนทองนะครับ ทีนี้สารป้องกันกำจัดโรคพืชที่เราใช้ทั้งหมดนั้นมีอยู่ ยี่สิบสี่ ตัวนะครับ วิธีการทดสอบของเราเขาเรียกกันว่า poison food technique นะครับ poison food technique คืออาหารพิษ ก็เนี่ยดูภาพนี้ละกันดูตรงที่เป็นจานเพจตรงนี้คือมันเป็นจานเพจใสๆเป็นถ้วยจานก้นก้นไม่ลึกก้นแคบๆสูงประมาณสักหนึ่งเซนเซนกว่าๆอย่างเงี้ยสำหรับคนที่ไม่ได้เรียนมาเนาะคนที่เรียนมาเขาก็จะเข้าใจ คนที่ไม่เรียนมาก็จะเป็นก้นอย่างเงี้ยแล้วก็กลมๆแบบนี้แหละแบบในรูปภาพนี่แหละ ทีนี้ในนั้นก็จะเอา เวลาเขาเขาเขียนว่าอาหารเลี้ยงเชื้อเนี่ยเขาจะเขียนว่า พี ดี เอ ไหม มันเป็น พี ดี เอ มันย่อมาจากอาหารเลี้ยงวุ้นที่มาจากมันฝรั่งอ่า พี ดี เอ ถ้าจำไม่ผิด P นี่คือ potato potato นี่คือมันฝรั่ง แต่ว่าในงานวิจัยจริงๆเราใช้เป็นสับปะรดอืมก็ไม่งั้นเชื้อไม่โต เวลาเราเลี้ยงเชื้อเนี่ยเราก็จะมีการ drop สารป้องกันกำจัดโรคพืชตามอัตราที่ผมแนะนำให้อาจารย์ไปเนี่ยว่าผมต้องการอัตรานี้นะอาจารย์เขาก็จะไปคำนวณเรื่องอัตราและความเข้มข้นมาเสร็จแล้วเขาก็ไป drop ใช้ ไอ้วิธีการ drop เชื้อและยาลงไปที่จานเพจอย่างเงี้ยเราเรียกว่าการทดสอบด้วยอาหารพิษนะครับ poison food technique นะครับเวลาเราเห็นคำแนะนำนะในงานวิจัยส่วนใหญ่เขาจะใช้วิธีการนี้ทำทางนั้นเลยนะครับ ข้อดีคือง่ายสะดวกรวดเร็วสามารถทำเยอะๆได้แต่การทำเยอะๆอย่างที่งานวิจัยนี้ ทำยาทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัวในคราวเดียวกันครั้งเดียวกันเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากและก็ยุ่งยากมาก คือ บริษัทใช้เงินเยอะมากนะครับในการทำงานวิจัยเนี่ย ใช้เงินทำในงานวิจัยเนี่ยเกือบหกหลัก หกหลักไหม เกือบเจ็ดหลักไม่ใช่หกหลักเกือบเจ็ดหลักเกือบล้านอ่ะเอาง่ายๆงานวิจัยเนี้ยเกือบล้านเพราะ ยาทั้งหมดยี่สิบสี่ตัวทำไม่รู้กี่ซ้ำทำไม่รู้กี่ขั้นตอนโหเยอะมากนะครับ มันค่อนข้างเยอะซึ่ง ถือว่าเป็นความท้าทายสิ่งที่ผมให้โจทย์อาจารย์ไปนะเป็นความท้าทายของทีมงานอาจารย์มากสุดๆเลยนะครับทำกันโหทำกันข้ามปีอะงานวิจัยนี้นะครับ เออเราทำกันตอนปีปีห้าหก อ่าปีหกห้าหกหกประมาณนี้ปีหกห้าต่อปีหกหกประมาณนี้เพิ่งไม่กี่ปีเอง สองสาม ปีมานี่เอง นะครับ โอเค ทีนี้ยาทั้งยี่สิบสี่ตัวเราใช้เทคนิควิธีการก็คือเป็นเหยื่อพิษหรืออาหารพิษนะครับแล้วก็อัตราตามคำแนะนำ อันดับแรกเราทำตามอัตราแนะนำก่อนเมื่อได้อัตราตามคำแนะนำมาแล้วแล้วคัดมาว่ายาตัวไหนใช้กับโรคได้บ้างเราก็จะมีการแบ่งออกเป็นสองฝั่งฝั่งแรกคือทางด้านขวานะครับลดอัตรายาที่เราคิดว่าเข้าเกณฑ์เนี่ยสมมติเราใช้ยายา บี ในการป้องกันกำจัดเชื้อไฟทอปธาราที่มาจากต้นสายพันธุ์ชะนีต้นสายพันธุ์กันดุมต้นสายพันธุ์หมอนทองเนี่ยถ้าผ่านเข้าเกณฑ์เราจะเอายาพวกนั้นมาลดอัตราลงครึ่งหนึ่งและทดสอบซ้ำถ้ายังโอเคอีก หรือบางตัวมีแนวโน้มว่าเฮ้ยจะได้ไม่ได้แต่ลดอัตราลงแล้วมันไม่ไม่ไม่โอเคเงี้ยลองเพิ่มอัตราการใช้หรือความเข้มข้นเพิ่มไปอีกหนึ่งเท่าสิมันเป็นยังไงนะครับก็คือฝั่งซ้ายนะครับสุดท้ายเราก็จะมีการทดสอบความเข้มข้นสุดท้ายเนี่ยจะเป็นยาที่เราคัดเลือกมาทั้งหมดลองปรับอัตรายาดูซิ คือยาบางตัวเนี่ยเปอร์เซ็นต์สมมติเราไปซื้อยามายา A ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยา B ห้าเปอร์เซ็นต์ ลองปรับไอ้ สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยให้ความเข้มข้นของเนื้อยาเนี่ยมันเท่ากันดูซิ ถ้ามันเท่ากันแล้วอะไรมันมีประสิทธิภาพมากมีอะไรมีประสิทธิภาพในการป้องกันกำจัดได้บ้าง ทีนี้ <coughs> สิ่งที่ผมจะนำเสนอวันนี้มันจะเป็นแค่หนึ่งอัตราตามคำแนะนำมียาตัวไหนบ้างที่ผ่านเกณฑ์ สอง ถ้าลดอัตราลงครึ่งหนึ่งแล้วยังผ่านเกณฑ์ของเรานะครับแล้วก็สามถ้าเพิ่มอัตรายาขึ้นไปอีกหนึ่งเท่าแล้วมันโอเคนะครับอันนี้ก็จะมีแค่สามตัวไอ้ตัวสุดท้ายคือปรับความเข้มข้นเนี่ยผมคิดว่าคง คงไม่มีความจำเป็นต้องใช้เอาแค่สามตัวนี้ก็เพียงพอละทีนี้เกณฑ์คัดเลือกสารของเราหมายความว่า ถ้าเราใช้อาหารที่เป็นเหยื่อพิษไปแล้วเนี่ยที่เป็นอ่าที่เป็นพิษกับเชื้อโรคเนี่ย คือต้องสามารถคุมการเจริญเติบโตของเชื้อโรคได้ระดับที่ มากกว่าหรือเท่ากับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปจนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือคุมได้แบบ กิ๊กเลยเชื้อไม่เจริญละเชื้อ drop อยู่ตรงไหนก็อยู่แค่ตรงนั้นไม่เจริญต่ออันนี้โอเคเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าโอเคนะครับทีนี้อยากจะบอกงี้ว่าด้วยความที่ผมเกริ่นตอนต้นว่าการทดสอบแบบนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนเขาเรียกว่าถ้าเป็นนักวิจัยอ่ะเขาชอบมากแต่ไอ้วิธีการคัดเลือกสารเนี่ยตรงข้างล่างเนี่ย ที่ระดับ เก้าสิบถึงร้อยเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับบางงานวิจัยบอกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฉันโอเคบางงานวิจัย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ฉันโอเคซึ่งส่วนใหญ่ ในงานวิจัยจะใช้ระดับที่ ห้าสิบ หรือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ คือผมจะบอกงี้ว่างานวิจัยเนี้ยสิ่งที่ผมให้โจทย์อาจารย์ไปแล้วเราทำด้วยกันเนี่ยเรามีโจทย์หลายโจทย์หนึ่งเชื้อไฟทอปธาร่าเนี่ยผมบอกว่าอาจารย์ ไฟทอปธาร่ามันเป็นเชื้อที่อาศัยอยู่ในดินมันอยู่ในดินเวลาที่เราฉีดยาไปดินมันจะเป็นตัว buffer ดินมันจะเป็นตัวย่อยสลายสารที่เราฉีดพ่นลงไปในดินเนี่ยได้ระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าประสิทธิภาพเราทดสอบกันที่ ห้าสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยแต่เวลาเราฉีดลงดินเนี่ยประสิทธิภาพยามันจะลดลงไปเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้ระดับวัดที่ ห้าสิบ หกสิบ มันไม่โอเคมันต้องเอาแบบเกือบร้อยหรือร้อยไปเลยมันถึงจะโอเคเนี่ยที่หนึ่งอันที่สองก็คือว่าเวลาเชื้อพวกนี้มันเข้าทำลายมันอยู่ใน ถ้าเป็นที่ลำต้นหรือรากเนี่ยถ้าลำต้นเนี่ยเชื้อมันกินอยู่ข้างในไอ้ที่เปลือกที่เราเห็นเน่าเนี่ยคือมันแผลปะทุแล้วมันกินข้างในจนจนพังหมดแล้วจนท่อน้ำท่ออาหารข้างในพังมันเน่าหมดแล้ว แล้วก็มีพวกมอดพวกอะไรเข้าไปซ้ำเติมอีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วพอมอดเจาะชัยไปที่ไหนก็พาเชื้อไปอีกอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราพ่นยาหรือเราสเปรย์ยาเข้าไปที่ลำต้นหรือส่วนใดส่วนหนึ่งของพืชก็ตามเนี่ย ยาที่มันเข้าไปสู่ข้างในได้เนี่ยมันจะลดปริมาณการเข้าไปอยู่แล้วเพราะว่าเปลือกหรือลำต้นหรือส่วนต่างๆของพืชเนี่ยมันก็เป็นตัวที่บล็อกยาระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไปวัดที่ระดับ แบบคุมเชื้อได้แค่ห้าสิบ หกสิบมันไม่โอเคมันต้องเก้าสิบถึงร้อยนี่คือเป้าหมายหรือโจทย์ของผมเพราะฉะนั้น ยา ที่แนะนำในวันนี้ต้องบอกอย่างนี้ว่ามันจะแตกต่างจากคำแนะนำของการทดสอบยาของของงานวิจัยอื่นๆนะต้องย้ำอย่างนี้ก่อนว่ามันมีความแตกต่างกันอยู่นะอันดับแรกก็คือ เนี่ยเรื่องการคัดเลือกว่าระดับการควบคุมเชื้อมันต้องประมาณนี้คือ เก้าสิบถึงร้อย สอง มันมีเรื่องของลดอัตรายาลงมาครึ่งหนึ่งแล้วมันยังคุมเชื้อได้อยู่หรือเปล่าไม่ใช่ว่าลดอัตรายาลงมาครึ่งหนึ่งแล้วมันเหลือประสิทธิภาพคุมเชื้อได้ห้าสิบ หกสิบไม่เอามันยังต้องแปดสิบ เก้าสิบ ร้อยอยู่เหมือนเดิมประมาณนี้หรือยาบางตัวเนี่ยตอนทดสอบมันอาจจะได้แปดสิบ เจ็ดสิบเราใช้ตัวอย่างออกมาเนี่ยเป็นสาม isolate หรือว่าสามสายพันธุ์ไฟทอปธอร่าที่มาจากทุเรียนที่ติดเชื้อเนี่ยคนละชนิดสายพันธุ์ของทุเรียนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชะนีกระดุมหมอนทองเนี่ยมันคนละอันกันเนี่ย คือทั้งสามอันเนี่ยมันต้องได้ผลเหมือนกันเพราะเพราะว่าแต่ละเชื้อมันก็มีความผันแปรเนาะ สมมติเราไปใช้ในกระดุมอาจจะได้ผลดีพอมาใช้กับตรงที่เป็นหมอนทองไม่ได้ผลกับชะนีไม่ได้ผลอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่โอเคมันต้อง สามอันเนี่ยมันต้องแปดสิบ เก้าสิบขึ้นไปเพราะมันมีความผันแปรค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้น คำแนะนำของสารจากงานวิจัยนี้มันเลยอาจจะมีความแตกต่างหรือไม่เหมือนกับงานวิจัยอื่นๆก็ต้องย้ำตรงนี้อีกนิดนึงนะครับโอเคมาดูผลการวิจัยเลยแล้วกัน